อืม อ่า
อร่อยไหม
ร้อน อืม ใส่นี้ไปก่อน อร่อย
เนี่ยผักสุกก็พอแล้วเนี่ย
ยอด
ยังดูนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ
ครับผม
ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ กับเราสามคนนะครับในช่องอะไรครับผม
ครับผม สองหัวหน้าเผ่าครับ
สองหัวหน้าเผ่า
ครับผม ก็วันนี้ก็อ่ามีเมนูใหม่ครับผม เป็นเมนูอะไรนะพี่
ก็ไม่มีชื่อเมนูครับเพราะว่าไม่มีใครทำกัน
เอาไม่มีเหรอครับ อืมเป็น
ของเรานี่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครอยากจะเหมือนด้วย
คือต้มหมูนะครับเป็นเป็นเมนูต้มหมูจนเปื่อยอ่ะเปื่อยเปื่อยเลยครับแล้วก็ใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างครับ
ครับผม ก็ แล้วก็เราใส่ วัตไอ้วัตถุดิบไปเยอะนะครับ ก็จะมีพวกเอ่อพริกแกงอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยครับแดงๆนี้นะครับ แล้วก็มีเห็ดมีมีผักนะครับ
อืม
แล้วก็มีพวก
แตงกวาด้วยเนาะ
เอ่อแตงกวาด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกเครื่องเทศต่างๆนะครับ พวกขิงข่าตะไคร้อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ใส่ให้หอมให้หอมๆอะไรอย่างนี้นะครับ
สีสัน
ให้มันดูดีจัดจ้านนะครับ
คือตอนนี้ผมหิวมากนะครับผม แล้วได้ได้กลิ่นมันเนี่ยผมยั่วยั่วยวนมากผมจะ
ครับผม
กินแล้วนะครับ กินเลยพี่ไม่รอ
โอเคครับผม
<laughs> ไม่ต้องพูดละ
งั้นก็ไปเลยครับ
ครับผม
อื้อหือเป็นไงบ้าง
อืม
ยอดไหม
รสชาติได้เลย
เป็นไงความเปรี้ยวความหวานลงตัว
ลงตัวมากครับ
นี่นะครับ ของผมจะเป็นซี่โครง สุดยอดอื้อหือ
เอาเลยพี่
โอ้โห
อะไรพี่ มันอร่อยขนาดนั้น อืม
รสชาติจัดจ้านใช้ได้
อร่อยมากครับผม
ขึ้นสวรรค์เลยว่ะ
อืม อ่า
วันนี้เราก็มีเอาข้าวเหนียวมาด้วยนะครับ เหมือนเดิม เราจะวางตรงนี้ข้างล่าง
อือหือ ความเปื่อยของเนื้อ แล้วก็มันมันเข้ากับน้ำความเข้มข้นเนี่ยนะ สุดยอดครับ ที่มันติดกระดูกเนี่ยติดแบบเนี้ยอันนี้นะสุดยอด
หมูนุ่มมากครับ คือต้องตั้งชื่อให้มันว่า สูตร อ่า ต้มแซ่บหมู สูตรสองหัวหน้าเผ่าแล้วกันนะครับ คือมันแซ่บจริงครับ จัดจ้านมาก มานะครับเพื่อนๆ
แบบเต็มปากเต็มคำเช่นเคยนะครับ
บอกเลย
กลิ่นจะมีความฮังเลนิดนึงครับ
ฮังเล ฮังเลคือ ที่เป็นหมูเปื่อยเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่
อร่อยครับ
กลิ่นมันนะกลิ่นมันมีแต่ว่าความเปื่อยยังไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่ามันกลิ่นมันมาจากพริกแกง
อืม
ถ้าไม่ใช่พริกแกงนี่เหมือนเลยนะ ดีมันมีความเผ็ดอยู่ฮังเลมันหวานเดียว
เอาเพิ่มเพิ่มเพิ่มความกรอบสักหน่อย
นาทีนี้ผมซัดอย่างเดียว
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
ใส่น้ำเยอะๆ
คำใหญ่ๆเลยนะ อืม อ่า
อร่อยไหม
ร้อน
อืม ร้องกินร้อง
เอาลงด้วยเนาะ
อือหือ กูจะเป่าแม่ง ไอดอลผมเลยนะน้องเนี่ย
พริกเยอะๆนะครับเนี่ย คนชอบกินเผ็ดนะครับ อืม
สุดยอด
ยอดมาก
ลิ้นเปื่อยแล้ว ยอดไหม แซ่บต่อครับ อันนี้แหละครับที่ที่บอกว่าน้ำหูน้ำตาไหลก็คือสีนี้แหละครับไม่ใช่อะไรนะครับไม่ไม่ได้เผ็ดนะครับร้อนนะครับร้อน
งบหลักร้อยความอร่อยหลักล้าน
ยอดวิว หลักสิบ ต้อง
ยอดวิวก็อยู่ที่แฟนๆแล้วครับ
ใช่ <laughs> ช่วยกดไลค์ให้หน่อยครับถ้าชอบนะ
กดแชร์ด้วย
กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ ได้รับการแจ้งเตือนนะ
จาน ไม่มีไม่มีคำบรรยายเลยฮะ
เบิร์ดคัมซิวัล
อร่อยแบบไม่มีคำบรรยายอะเพื่อนๆใช่
โปเตโต้เปล่า ไม่รู้จะอธิบายยังไง
อ๋อ
อืม
ครับ
มุกน้อง
วันนี้เล่นแต่มุกนะตกหอยม่วนไปหมดละ
ม่วนบึกตัวหัว
ๆเก็บไว้ใช่ไหมงอนปอเก็บไว้มุกอะ
วันนี้เน้นๆไง เนื้อเน้นๆ
ไม่มีมุกนะ ไม่มีมุกผสมนะ ไม่มี นะครับ ยังร้อนอยู่นะ แซ่บหลาย
รู้สึกตอนนี้ความเปรี้ยวมันตีขึ้นมาแล้วอ่ะ มันเกลี้ยงหวานๆอยู่นะ
คลิปนี้ยังไม่ได้ป้อนไอ้พุทธเลยนะครับ
อีกแล้วเหรอ
เหลือ
จุ๊บจุ๊บ
อันนั้นนั่นนั่น เอา
จะกินแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเป็นคู่จิ้นเนี่ยทำงานเนี่ย
ผู้ชายผู้ชายป้อนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ต้องขอบคุณช่องสองหัวหน้าเผ่านี้ที่ทำให้พวกมึงสองคนมาเจอกัน
เดี๋ยวคุณคิดไปไกล
เหมือนอะ
เหมือนอะ
อ่ะ แซ่บ
นุ่มยันกระดูกอะครับพี่น้อง
ไหนเคี้ยวกระดูกดิ
แทบแทบแทบไปกินกระดูกอะครับ
กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย
กวบกวบ <laughs> เอ่ยมุกเลย อืม
อร่อย ฟิน
ผมว่ากินเนื้อเข้าไปแล้วต้องซดน้ำซุปตาม มันได้ feeling พี่ feeling อ่า ล้ำหับป้อเด้อ
ต่อไป
ป้อผมนี่
ต่อทิ้งเนี่ยเอาเดี๋ยว
ต้องโยนไปนู้นไปตามจริงต้องโยนไปนู้นไป
สุดท้ายแล้ว
เนี่ย
นี่จะเป็นส่วนหนังของมันนะครับ
ชน
ติ้ง
ชน
เอาน้ำด้วย
อ่าสุดยอด
เอ้ยข้าวกินนักบ่าอำใจกัน
ไม่อย่าง
เซเซอะ
เซ เห็นพวกมึงชนเห็นพวกมึงชนแก้ว
เมา
ชนหมู อืม หนังมันก็เปื่อยเนาะหนังก็อือ
เมนูนี้เด็ดจริงครับผม ต้มแซ่บหมู สูตรสองหัวหน้าเผ่านะครับลองไปทำดูนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากเลยครับ คำสุดท้ายครับ
มันแซ่บอร่อยกลมกล่อมหวานเปรี้ยวเผ็ด รวมทุกอย่างเลยว่ะ
อ่า ยะ ขอกินก่อน กินก่อนแป๊บนึงครับ ลิ้นพันไปหมดแล้ว
ใช้ได้นะเนี่ย
ครับตอนนี้หมูก็เริ่ม
ไม่ใช่เริ่มหมดแล้ว
มันหมดไปแล้ว
มันหมดไปแล้ว
ไม่ไม่แล้ว
ไม่ต้องเริ่ม
เหลือแต่วิญญาณเนี่ยอยู่แถวเนี้ย
หมดแล้วนะ นะฮะคือเมนูนี้คือแบบ
อร่อยจริงเนาะ
ยอดนะ
ตั้งแต่กินมานี่คือแบบเมนูเนี้ยเด็ดสุดละ งบก็ไม่เยอะ
อ่า คือเครื่องคือจะเยอะมากเลยนะครับ
เน้นเครื่องเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่อง ซี พี อาร์ หรือว่าอะไรนะ อะไรครับเนี่ย
โอเค ตอนนี้หมูก็หมดแล้วครับผมก็ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังดูอยู่นะครับมีความรู้สึกยังไงนะก็อยากให้คอมเมนต์ เอ่อมาบอกพวกเราหน่อยเนาะ
ใต้คลิปนี้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปอ่านกันนะครับ
แต่พวกเรานี่แม่งโคตรอร่อยอยู่แล้วครับ
ใช่
แต่ว่าคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยไม่รู้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับผม
เราอยากรู้บ้างเนาะอยากรู้ความรู้สึกของเขา
ครับผมโอเคครับ
ลองไปทำกินดูครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ผมสามคนทำอะไรผิดพลาดก็ต้องกล่าวขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ครับ
น่าจะผิดพลาดไปเยอะเลยเหรอครับทำให้ผู้ชมดูครับ
อ่าโอเคเนาะ
โอเคอร่อยสุดๆเลยครับ
สุดยอดเมนู
เนื่องจากว่ากินกันหมดแล้วเราก็อิ่มแล้วโอเค
ก็ ครับผม
ไม่อยากกินอีกอ่ะ
เนาะ แต่มันไม่มีแล้ว <laughs> แต่มึงวิญญาณแถวเนี้ย
ครับ เดี๋ยวผมจะซดน้ำซุปให้หมดเลยนะครับก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ